สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยานันท์จินดาเจียนะคะ ชื่อเล่นชื่อจูน อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ อย่างแรกก็คือได้รับโอกาสดีๆ จากท่านสวเกชาศักดิ์สมบูรณ์นะคะที่มอบโอกาสดีให้
รองหัวหน้า เชื่อ
ตัวจูนเองเชื่อมั่นในพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เข้ามาในสมัครรอบนี้ค่ะ ส่วนตัวลงพื้นที่เขตสามจังหวัดราชบุรีค่ะ ส่วนตัวจูนเกิดและโตที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เล็งเห็นว่าเราอยากพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อให้มีเศรษฐกิจดีขึ้น เฟื่องฟูขึ้น ทำให้คนนึกถึงจังหวัดราชบุรี ไม่อยากให้จังหวัดราชบุรีเป็นแค่ทางผ่าน อยากให้เป็นแลนด์มาร์คที่อยากให้คนต่างจังหวัดต่างพื้นที่เข้ามาแวะค่ะ จุดเด่นจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็คือยังมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมาย ที่ต่างจังหวัดยังไม่ทราบกัน อย่างเช่นแม่น้ำแม่กลอง ก็จะเป็นสายแม่น้ำยาวทางผ่านของจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็จะมีถ้ำจอมพล มีวัดขนอนหนังใหญ่อะค่ะ ที่เป็นชื่อดังค่ะ แล้วก็จะเป็นไฮไลท์ก็คือหาดทรายโพธารามค่ะ
ครับในส่วนตัวของผมคือผมเป็น นักการเมืองท้องถิ่น เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกังนา ตัวกับผมเองก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกับท่านอดีตสวเกชาศักดิ์สมบูรณ์ท่านรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอีกจุดหนึ่งผมก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในนโยบายพรรคแล้วก็รูปแบบของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็มั่นใจที่จะนำลูกสาวของผมมาร่วมเป็นว่าที่ผู้สมัครสสในเขตสามราชบุรีในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเพื่อที่จะมาช่วยกันพัฒนาจังหวัดราชบุรีมาต่อยอดนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเกษตรนะครับแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนในสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับให้ดำรงอยู่ไปยิ่งยาวนานนะครับเลยเยอะๆนะครับ
ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถึงยุคเราแล้วค่ะที่ต้องมาเริ่มใช้เสียงแล้วก็ใช้สิทธิ์ที่เรามีอยู่ เพื่อปกป้องแล้วก็รักษาอุดมการณ์หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาบ้านเมืองของเราให้ไปต่อนะคะ